ไทยเฮียนนี้ไปใส่มิดมี
เอ้าไอ้ เสียงผู้ใดไอ้
เหลือแม่นักสวมลี่เที่ยวสันตั้งแต่กี่
เอา คนหรืออีหยังสัว
แม่ค่ะ
แม่ข้าอย่ามาขึ้นฤาษีผู้วังหันแต่
อีปอบมึงเขาก็เปลี่ยนไปทั่วนั่นล่ะ
แม่ข้าตีเนี่ย
ไทยเฮียนี่มันคุยแม่มันหยัง บ่อยากพักกันสแต็กกล้วยนะบ่
เอา
กล้วยไหมคะกล้วยไหมคะ
แม่ข้าแม่มันจะไม่บอกว่ามวนแท้
เอาที่ซื้อหรือว่าซื้อยาสแต็กบ่
อันอยากมันก็บอกกับคนมวนมวนเนี่ยเป็นอีนี่
ห่วยบ่ได้เงืดคนเด้อบ่เห็นติอีพิมพ์รีไพ่มันไล่ด่าคนมาสั่นตัวเขาก็ซื้อของมันดีแท้ คันผู้ใดมาเม่นบ่ดีนี่มันซี่หน้าด่าหรือได้อีพิมพ์รีไพ่นั่น
เอาเขาไล่โสดอันนี้มึงมาขายของสดๆมึงต้องเบาดีๆตูซี่หาตีนพูดได้เนี่ยเจ้าน่ะ
เพื่อนรักนักช็อปบ่เห็นติเอาอะไรเพื่อนมานั่งมาอยู่เนี่ยจะ
ขายยังขายยังก่อหญิง
ให้กล้วยหญิง
ให้กล้วยตีหญิง
กล้วยน้ำว้า
ปาด
กินแล้วงามดิ
อันกูซี่เอฟส่งเนี่ยเปียง
อีห่ามึง แม่ค้ากับจังสี่ล่ะบ่มีเงินซื้อไม่ดอกขายของโอ้ยขายดีดีนาง
ขายดี
เออขายดีหลายยังมาไปบ้านได้เขาก็ต่อดีดี
ขายยัง
แต่ว่าสมัยทุกมื้อนี้ขายบ่ดีดอกเศรษฐกิจบ่ดี
เป็นอย่างเข้ามาจังสัน
เป็นน้ำบอกกันนั่นล่ะล่ะ
ผู้ใด
เศรษฐกิจบ่ดี
ยังบักปอย่อนั่นเตะ
เขาไล่กับว่าหนีนั่นบอกปอบนั่น แต่มันมันล้านมันมึนคักซะ
กูว่าก็สิเล่นตั้งแต่สุรินอักษรย่อน้ำกันพอดี
ว่ามึงจะไปย่อเด้อ
บ่แมนไม่กูมันเบิดทานพอดีน่ะนะกูเลยย่อบ่ได้น้ำมู
เตี้ย อันผู้ใดเอิ้นฟับพอลุงพอลุงนี่กูตบตายข้ามือกูเลย กูบอกว่าพี่น้องทั้งพอกูบอกผู้ให้ปานนี้กูว่า อย่ามาเอิ้นพอลุงให้กูได้ยินซะดอกกูว่า
หนู
คันเดินคันเดินบอกปอบมันไข่แน่กูสนับสนุน เอากล้วยไหมคะ
ขายยังไงคะ
ขายกล้วยแล้วเอาหวีละสิบบาทค่ะ
วีละสิบบาทปฏิลา
จ้าหวีละสิบบาทมีเงินไหมคะ
สูมีเงินบ่ล่ะสูมีเงินบ่
เบื้องหน้าว่าเป็นตามีเงินหาอีปอบเนี่ย
บ่มีเงินได้อเดี๋ยวนี้ไอ้
มีเงินบ่ เอาบ่มีเงินติ
บ่มี
อยากคืออยากแท้
ต่อเพิ่นเอาตัว
ต่อเอาปฏิ
ที่ซื้อบอสเดี๋ยวมัดโสเลกันที่ซื้อกล้วยที่ทีเดียวเส้นหอดใบตายพุ่นตี
แม่ค้า มีอยู่ห้าบาทแบ่งขายให้ฉันได้บ่แม่ค้า
ห้าบาท
แมน
แบงค์จะบ่
แบ่งขายต้นเครื่องหนึ่งก็ได้
โอ้ยเนาะเจ้าลูกค้าผู้แรกได้นี่คันว่าขายกับสิบ่หมาน
เอากะทิมันหมานแหละเนาะมีห้าบาทดังเนาะแม่ฮือ
ที่ขายหายอยู่
ขายให้แน่
ห้าบาทเนาะ
ห้าบาทค่ะห้าบาท
ผู้แรกว่าสิบ่ขายก็จะได้ขายห้าบาท
คันสิต่อมันก็สิรูดพูดนะนะ
ผสมกู
โอ้กูขี้เดียดดากได้ปะ
ผสมกูลากมาไก่เดี๋ยวกูหาแนวแบงก่อน
หาแนวแบงมาดีๆเด้อ เอากูก็รู้สึกว่ากู
แต่มันมันอยากมันสิแค้นซะ
เรียนแม่สู
ไปยัง ผู้ให้ให้ซะส่งยานตายคือน้องอีปอบ
แล้วเจ้าถือมีดมาหยังเดี๋ยวนี้แม่ค้า
มึงเบิ่งมีดมึงได้เป็นหยัง
อาสิแบ่งกล้วยหาย
โอ้ยหามึงเอ้ยกูกัน
ทุสิซื้อว่าแม่นติเครื่องหนึงนั่น
โอ้ยทาถือมีดยางไหม
เอาฮีแบงสันกูฮ้อน
ก็ก็เป็นช่องนี่ล่ะกูเป็นช่องนี่ซื่อๆ
เดี๋ยวกูเอาขึ้นหัวกูก้อนอันเนี้ย
เออแม่มึงกูเฮ็ดเสียใส่บุญ
เป็นผู้แจกดิเป็นผู้แจกดิ
เขาเขาสิด่ามามึงด่ามาเข้ามา กูสิฟันปาก
อย่าไปว่าพุทธิบ่ซื้อบัตรซอยเฮา
ก็สร้างแม่มันเหลือ เอาได้เงินเด้เอาเครื่องเดียวบ่นาง
เอาเครื่องหนึ่งมีห้าบาท
แม่สิ แม่สิแบ่งให้เด้อ กูสิแบ่งจังไหนเนาะบัดนี้
เอาแบ่งดีๆแบ่งเครื่องหนึ่งนั่นละ
โอ้ยแบ่งกล้วยหวีหนึ่งแบ่งเครื่อง
นับหน่วยก็ได้
ห้าบาทแม่นบ่
ห้าบาท
เออห้าบาทก็ให้เครื่องหวีเห็นตัว
เออคือ
เออ
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา แม่ค้า
เอา
คือเฮ็ดจังสั้นเลยแม่ค้า
เอาสู้เอาเครื่องเดียวบ่แม่นติ
โอ้อีภาคกีกับหมองมึงเอ้ย มึงไก่กูเห็นบักโงโงอยู่อันสภาพผู้เดียวในบักปอบอีปอบมึง
ยาย
เครื่องหวี
ยาย ปักใด
ฮะ
ปักใด
พอลุง
เอาเก็บเอากินนั่นห้าบาทสมทำนั่นละศูนย์
โอ้อี กูมา กูมาเบิดคำสีเว้ากับมึงแถบบัดเนี่ย
อันนี้กูจะไปขายผู้อื่นแหม
กูบ่ซื้อกูบ่ซื้อแบบเนี้ย คน
เอา บอกจังเบานี่บอกกูแบ่งกันสิว่าซื้อสันบอก
เอากูสิซื้อจังไหนมึงเดี๋ยวกูกินจังไหนแบบนี้
เอากับพากันเก็บกินทำไม
เอามึงคือโง่ได้โง่ขาดแต่อีหานี่แหม
เอา
โอ้ยนี่แม่บอกกูแบ่งเราบ่ซื้อว่านี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเจ้าสาธิตวิธีกินในข่อยเบิ่งดูบ่นี้เอา
มันสิกินยากอย่างสูภาษากินกล้วยซื่อๆสุกกับบ่มีปัญญากินสติ
โอ้อีปอบมึงเอ้ย
นี่ก็เครื่องนึงเห็นบ่นี่ครึ่งนึงนี่ห้าบาทนี่
เออ เออ
ปอกออกจังสิ ปอกออกจังสิ โอ้ยอย่างติดมือกูแม่มึง
โอ้ยเนาะ
มันกะกล้วยบ่สุก
โอ้ เออ
โอ้ยแขน
กูบ่ซื้อดอก
ตอนแรกกูจะได้กินกล้วยจากของซ้ำบาท
มึงเก็บไปน้ำรถเนี่ย
เก็บไปน้ำของเจ้า
ว่าซื้อก็จะสแตกซะสแตกอย่างไรก็ได้ ขายผู้แรกก็จะไม่ขายอย่างขายจ้าขันแบงแล้วก็บ่ซื้อขันว่าจะซื้อก็บ่แบง
เออ เออ
ไอ้บอกมึงแบ่งแบบนี้
ขายแม่ พูดมาแล้วโมโห นะจ๊ะ
เอาคือบอกไปน้ำละเนี่ย
โมโหจังโอ้
เก็บเด้อสู
ไอ้กูด่ามึงแสบๆนะ
ดาโลด
อย่าดู
อีบักพริก
อุ้ยฮา บักพริกสมาธิแสบ
เอามันก็แสบตัว
ไปฉีดซิโนแวคคุณจังแสบ ฉีด
เสียใจเด้อกูสีดกูสีดไฟเสือเด้อ
ฉีดแล้วตายไปเลยนะจ๊ะ